ความรักใดในโลกหล้า หรือจะมาเทียบความรักตน คนที่บอกว่าฉันรักเธอมากเหลือเกิน รักจนแทบจะกลืนกิน รักเธอเท่าฟ้า ขอดวงตามาให้เธอผู้เป็นที่รักได้ไหม รักใดก็ไม่เท่ารักตนหรอกโยม เมื่อรักตนมากกว่ารักใคร จะไหนเราถึงปล่อยให้ตนตกต่ำไปก่อกรรมทำชั่ว คนที่ก่อกรรมทำชั่วจะชื่อว่ารักตนหรือไม่ ปากพร่ำบอกว่าฉันรักตนเอง ฉันรักตนเอง แต่ไปก่อกรรมทำชั่วทำให้ตนไปติดคุกติดตาราง หรือรับผลกรรมอันเผ็ดร้อน จะสมกับคำที่ตนเองพูดว่าฉันรักตนเองได้อย่างไร ถ้ารักตนจริงก็ควรตั้งตนไว้ชอบประกอบแต่กรรมดี ทำตนให้ประสบความสุขความเจริญสิโยม ถึงจะถูก กาลครั้งนั้นพระเจ้าปัสเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระทศพล แล้วก็ถวายอภิวาทแล้วก็นั่งที่ประทับหน้าที่ควร กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์หลีกเล้นอยู่ในที่สงัด เกิดความคิดคำหนึ่งขึ้นมาว่า ชนเหล่าไหนน้อชื่อว่ารักตนเอง ชนเหล่าไหนน้อชื่อว่าไม่รักตนเอง ข้าพระองค์มีความคิดว่า ชนเหล่าใดประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตนเอง แม้ชนเหล่านั้นจะกล่าวว่าเรารักตนเองก็ตาม ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่าไม่รักตนเองอยู่ดี เพราะเหตุไรล่ะ เพราะชนที่ไม่รักกันทำความเสียหายให้แก่ผู้ไม่รักกันได้ ชนเหล่านั้นก็ทำความเสียหายนั้นให้แก่ตนเองได้ ฉะนั้น ชนเหล่านั้นจึงชื่อว่าไม่รักตนเอง ส่วนชนเหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ารักตนเอง แม้ชนเหล่านั้นจะกล่าวว่าเราไม่รักตนเองก็ตาม ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่ารักตนเองอยู่ดี เพราะเหตุอะไรล่ะ ก็เพราะชนที่รักกันทำความเจริญใดให้แก่ผู้รักกันได้ ชนเหล่านั้นก็ทำความเจริญนั้นให้แก่ตนเองได้ ฉะนั้นชนเหล่านั้นชื่อว่ารักตน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสำทับอีกว่า มหาบพิตรเป็นไปตามที่ตรัส มหาบพิตรเป็นไปตามที่ตัด เพราะว่า ชนบางพวกประพฤติกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริตชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตนแม้ชนเหล่านั้นจะกล่าวว่าเรารักตนเองเรารักตนเองก็ตาม ชนเหล่านั้นก็ไม่ชื่อว่า ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่าไม่รักตนอยู่ดี เพราะเหตุอะไร เพราะชนที่ไม่รักกันทำความเสียหายใดให้แก่ผู้ไม่รักกันได้ชนเหล่านั้นก็ทำความเสียหาย ให้เกิดแก่ตนเองได้ฉะนั้นชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตนเองส่วนชนบางพวกประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตชนเหล่านั้นชื่อว่ารักตนเอง แม้ชนเหล่านั้นจะกล่าวว่าเราไม่รักตนเองเราไม่รักตนเองก็ตาม ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่ารักตนอยู่ดีเพราะเหตุไรเพราะชนที่รักกันทำความเจริญใดให้แก่ผู้ที่ตนรักได้ชนเหล่านั้นก็ทำความเจริญนั้นให้แก่ตนเองได้ฉะนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ารักตน สัญชาตญาณเดิมของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยโยมคือรักตัวกลัวตายแม้แต่ยุงตัวเล็กๆที่ไร้ค่าในสายตามนุษย์ ก็ยังรักตัวต้องการเลือดมาเลี้ยงชีวิตมันและกลัวตาย รีบบินหนีไปเลย หากเราเงื้อฝ่ามือเนี่ย ที่จะไป ตบไปตีมันขึ้นมาเนี่ย ยุงจะรีบวิ่งยุงจะรีบบินรีบวิ่งรีบบินหนีไปเลยนะโยม มนุษย์ ของเราก็รักตัวกลัวตายเหมือนกับสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ และออกจะรุนแรงกว่า รักตัวกลัวตายกว่า ในความเป็นตัวตนเนี่ยนะ รุนแรงมากเลยนะโยม คือความรักตัวกลัวตายนี่มันรุนแรงจนฝังรากลึกอยู่ในจิตสันดานของมนุษย์ยากที่จะถ่ายถอน หากไร้การควบคุมมนุษย์จะแสดงออกในทางที่เห็นแก่ตัว สนองความอยากความหิวกระหาย ซึ่งน่ากลัวกว่าสัตว์เดรัจฉานที่แสดงออกตามสัญชาตญาณต้องการเพียงอยู่รอดปลอดภัย ความเห็นแก่ตัวนั้นมองว่ามาจากสัญชาตญาณเดิมของมนุษย์ ทุกคนล้วนเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งสิ้นเลยโยมก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่น่ากล่าวโทษใดๆแต่ที่จริง ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละคือตัวร้ายที่ก่อความเดือดร้อนให้แก่สังคมมนุษย์ไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ถ้าแต่ละคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้อย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่นว่าจะเป็นอย่างไรมุ่งแสวงหาแต่ผลประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นจะเกิดความเลวร้ายตามมามากมายมหาศาลนะโยม เช่น 1 ทรัพยากรธรรมชาติจะไม่เพียงพอต่อการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ อย่างนี้ 2 มนุษย์จะมองกันด้วยสายตาของการแย่งชิงผลประโยชน์แสวงหาอย่างไร้กติกา 3การแข่งขันช่วงชิงก็จะทวีความรุนแรงจนกลายเป็นความประหัตประหารเข่นฆ่า ก็จะมาข้อที่ 4 มนุษย์จะอยู่อย่างหวาดระแวงไม่รู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 5 สังคมมนุษย์จะกลายเป็นสังคมป่าเถื่อนไร้เมตตาพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ 6 สังคมมนุษย์จะเกิดความแตกแยกระส่ำระสายรวมกลุ่มกันไม่ได้ ความเห็นแก่ตัวเป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้ายต่ำทรามซึ่งนำภัยพิบัติมาสู่มวลมนุษย์ ดังที่ได้กล่าวว่าสัตว์เดรัจฉานแสดงออกตามสัญชาตญาณแต่มนุษย์เหนือกว่าสัตว์เดรัจฉานตรงที่มีปัญญาสามารถควบคุมและปรับเปลี่ยนสัญชาตญาณได้ รักตัวปรับ ให้รักเพื่อนมนุษย์ เอื้ออาทรต่อสิ่งมีชีวิตปลูกจิตสำนึกเรื่องการเสียสละกลัวตายปรับให้กลัวบาปกรรม ไม่กล้าทำชั่วก่อความเดือดร้อนให้แก่ใครๆรักตัวกลัวตายจึงจะประกอบด้วยธรรมนำประโยชน์สุขมาให้แก่ตนและคนรอบข้าง ความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวคือความรักแท้ คนที่ไม่เห็นแก่ตัวคือคนรัก ตนเองจริงๆสาธุ